นานมาแล้วมีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งตั้งอยู่ใจกลางของหุบเขา ผู้คนส่วนมากทำอาชีพเกษตรกรรมและมีความเชื่อว่าการที่พวกเขาสามารถทำผลผลิตได้ดีนั้นเป็นเพราะมีเทพสายฝนคอยมอบฝนตกตามฤดูกาลให้ ดังนั้นพวกเขาจึงศรัทธาและให้ความสำคัญกับการบูชาเทพสายฝนเป็นอย่างมาก โดยตลอดระยะเวลาหลายปีมานี้ทุกคนดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขจนกระทั่ง
นี่ก็เข้าฤดูฝนแล้วนะ ทำไมฝนยังไม่ตกเลยล่ะ ถ้าขืนยังเป็นแบบนี้อีก ผักที่ปลูกมาได้ตายแน่ๆ เราต้องทำพิธีอัญเชิญสายฝนแล้วนะ
เอาละทุกคน ข้าจะทำพิธีหาผู้ถูกเลือก เพื่อออกเดินทางไปอัญเชิญสายฝนเอง
ใครหรือผู้เฒ่า
เดนิส ลูกสาวของเทียนา
ฮะ ฉันเหรอ ตำนานเล่าว่ามีคนถูกสังเวยด้วยไม่ใช่หรอ งั้นก็แปลว่าเขาจะเอาเจ้าไปสังเวยน่ะสิ
ข้าเข้าใจความกังวลของเจ้าสองคนดี แต่ลูกเจ้าจะไม่ได้ไปเพียงคนเดียว ข้าจะส่งเจ้าชอนเป็นผู้นำทางให้ลูกสาวเจ้า อย่ากังวลไปเลย
เธอเป็นอะไรหรือเปล่า สีหน้าดูไม่ค่อยดีตั้งแต่เดินออกมาจากหมู่บ้านแล้ว
ฉันแค่กังวลเกี่ยวกับเรื่องเล่าน่ะ
อืม นี่เธอยังเชื่อเรื่องเล่าแบบนั้นอยู่เหรอ บางทีฉันว่ามันไม่มีหรอกนะ
แต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงล่ะ ฉันอาจจะถูกสังเวยให้กับเทพเจ้าแล้วหายไปจากโลกนี้จริงๆก็ได้นะ
ฉันว่าไม่มีอะไรหรอก เธออย่ากังวลไปเลยนะ เราก็แค่เดินป่ามาดื่มด่ำกับธรรมชาติ แล้วก็กลับก็แค่นั้นเอง
เขาจะไปรู้อะไร เขาไม่ใช่ผู้อัญเชิญซะหน่อย ก็เลยไม่ได้กลัวตายไงล่ะ
เราพักกันตรงนี้เถอะ เดี๋ยวฉันไปหาผลไม้ป่ามาให้
โอเค เดี๋ยวเรารอตรงนี้นะ เธอแน่ใจจริงๆเหรอ บางทีเขาอาจจะทิ้งเธอไว้แล้วหนีกลับไปก็ได้นะ เดี๋ยวชอน ฉัน ฉันขอไปด้วย
งั้นก็ตามมาเลย เธอชอบพูดกับตัวเองเหรอ
อืม ก็มีบ้าง บางทีมันก็ช่วยฉันจากอันตรายที่เกิดขึ้น
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เธออย่ากังวลไปเลยนะ ยังไงก็มีฉันอยู่ ทำตัวสบายๆ โอ้ ตรงนั้นมีบลูเบอร์รี่ด้วย
แต่มันอยู่อีกฟากของผาเลยนะ
อะไรกัน มันไม่ห่างกันเท่าไหร่นะ เธอรอตรงนี้ เดี๋ยวฉันจะข้ามไป
เขาจะทำได้จริงเหรอ นี่มันเหมือนการฆ่าตัวตายชัดๆ อย่าเสี่ยงเลยชอน ไม่เป็นไรหรอก เราไปหาที่อื่นกันเถอะ ฮะ ชอน
ฮึ เดนิส เดนิส ฉันไม่เป็นไร ยังอยู่ดี ว่าแต่ลูกเบอร์รี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อะไรน่ะ เสือเหรอ
เกิดอะไรขึ้น เธอลองมองดูให้ดีๆก่อน มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เธอคิด เธอทำได้ดีมาก เธอพร้อมใช่ไหม เดนิส
เดนิส พิธีนี้มีคนถูกสังเวยนะ ถ้าเธอทำสำเร็จ เธออาจจะหายไปก็ได้ แม่ แล้วแม่เธอล่ะ จะอยู่ยังไง ถ้าเกิดว่าเทพสายฝนปฏิเสธการอัญเชิญล่ะ พวกเราทุกคนจะเป็นยังไงต่อไป เดนิส พวกเราทุกคนต้องตาย เพราะขาดอาหารมันเป็นเพราะเธอ เพราะเธอ ไม่จริง
เฮ้ย แบบนี้มันไม่ได้การแล้ว เธอเป็นอะไรไหม บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ฉัน ฉันทำทุกอย่างพัง
ทุกอย่างมีทางแก้เสมอนะ
ยังไงล่ะ ฉันทำให้ทุกคนผิดหวัง
ไม่ ลองคิดดูสิ ระหว่างทางที่เราเดินมาจนถึงที่นี่ เธอกล้าหาญและกล้าตัดสินใจมากขึ้น ไม่ต้องกลัวว่ามันจะออกมาแย่ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงใครไม่รู้หรอก ตอนนี้มันยังไม่สายเกินแก้ เดนิส มีแค่เธอเท่านั้นที่จะหยุดมันได้ ฉันจะอยู่ข้างๆเธอเอง
ฉันต้องหยุดมัน
ถ้าอย่างนั้นฉันจะไปช่วยคนอื่นๆนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เธอทำให้ทุกคนอยู่ในอันตราย ทุกคนสมควรถูกลงโทษ พวกเขาฝากความหวังไว้กับเรา ส่งเราออกไปเพื่อสังเวยให้กับเทพเจ้า ไม่จริง ฉันเป็นคนอาสาออกไปเอง และเราไม่ได้ถูกสังเวย ฉันยังอยู่ตรงนี้ ไม่ได้หายไปไหน แล้วยังไง เราทำพิธีพัง ทุกคนก็ต้องทุกข์ทรมานอยู่ดี ไม่มีฝน ไม่มีอาหาร พวกเราทุกคนอดอยาก และพวกเราจะตายกันหมด ทั้งหมดคือเราคิดไปเอง มันยังไม่เคยเกิดขึ้นจริง เธอลองมองดูรอบๆสิ เพราะเราคิดแต่เรื่องแย่ๆ มันทำให้ทุกคนหวาดกลัว ไม่มีเรื่องร้ายอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น เราอัญเชิญสายฝนสำเร็จแล้ว เทพสายฝนตอบรับคำขอเราทั้งคู่ มีเพียงแค่เราที่ยังจมปักกับความคิดแย่ๆ ฉันทำให้ทุกคนหวาดกลัว ทุกคนจะเกลียดฉัน ไม่ ไม่มีใครเกลียดเธอ ทุกคนเป็นห่วงเรา ทุกคนรู้ว่าเรากดดันแค่ไหน และพวกเขากลัวว่าเราจะคิดมากเกินไปด้วยซ้ำ ไม่มีใครโทษเราหรอก จริงเหรอ จริงสิ จะไม่มีเรื่องเลวร้ายอะไรเกิดขึ้นกับเรา ฉันสัญญา หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทุกอย่างก็กลับมาสงบสุขเช่นเคย ถึงแม้ในท้ายที่สุดแล้ว เดนิสจะยังมีเงาความคิดคอยซุบซิบอยู่เช่นเดิม แต่เธอก็ไม่หวั่นไหวไปกับคำพูดนั้น เพราะเธอเลือกที่จะเชื่อมั่นในความคิด และเชื่อในสิ่งที่เห็นด้วยตาของเธอเอง